สวัสดีครับผมแม่กาโมเกม caster วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การกลับมาของกาโมเกมนั่นเองครับผมนะ ครั้งที่ 9 แล้วผมนะโอ้ บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ครับผมเคยทำโปรเจกต์นี้ไว้นะ <laughs> คือแม่งนานมากหลายท่านสงสัยว่าเฮ้ยพี่กาโมเกมไปไหนไปไหนจริงๆแล้วผมไม่ค่อยจะมีโปรเจกต์ที่จะทำเท่าไหร่ครับผมนะไม่รู้จะเอาใครมาสู้กันดีไงแต่ครั้งนี้มันมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมอยากจะทำไงก็คือการดวลกันระหว่างตัวละครในเรื่อง Undertale นั่นเองเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นปีศาจตัวอันดับหนึ่งของโลก Undertale เองครับผมนะ ก็พูดถึงโปรเจกต์ Undertale ตอนนี้ต้องขออภัยแฟนๆโปรเจกต์ Undertale ของผมทุกท่านนะผมนะที่รอดูถามว่าพี่แล้วโปรเจกต์ Undertale เมื่อไหร่จะมาผมก็บอกว่า ต้องขออภัยด้วยครับผมนะเพราะตอนนี้ มันมีเกมที่น่าสนใจหลายๆเกมมันโผล่มาเรื่อยๆไงแล้วผมโปรเจกต์หลักของผมตอนนี้ก็ยังเป็นดัดการลนป่าใช่ไหมล่ะที่ต้องลงให้ได้วันเว้นวันใช่ไหมและไอ้วันที่เว้นมานี้ก็เอามันก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆที่ผมอยาก cast อีกเพียบเลยอ่ะและก็การที่ผมเพิ่งจะย้ายเข้ามาใน OS Caster แล้วที่ผมเป็น OS Caster แล้วนะมันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยน Channel อะไรค่อนข้างจะ นิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้คือ Channel ผมยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ก็เลยอาจจะยัง cast Undertale ไม่ได้มากครับผมนะผมขอให้โปรเจกต์ Undertale เป็นโปรเจกต์ที่ผมจะ cast ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะทุกท่านก็ไม่ต้องรอนะ <laughs> คือมันเดี๋ยวมันจะมามันก็มาเองแหละผมจะพยายามทำให้ได้เดือนหนึ่งต่อคลิปหนึ่งก็แล้วกันอย่างน้อยนะอย่างน้อยก็น่าจะมีบ้างเพื่อที่แฟนๆ Undertale จะได้มีคลิปไว้ดูด้วยก็ต้องขอไปแฟน Undertale ทุกท่านนะผมนะดังนั้นครั้งนี้ผมเลยจะมาชดเชยด้วยการทำ กาโมเกมแบบ Undertale ครับมาดูซิว่าใครจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน Undertale นั่นเองครับผมอย่างที่บอกไปนะก็สำหรับตัวละครที่ผมเลือกมานะเป็นตัวละครที่ผมชอบและผมก็รู้จักนะผมดูมานิดหน่อยแต่ผมอาจจะไม่ได้เลือกตัวละครที่ท่านชอบที่สุดมาต้องขออภัยแต่ผมคิดว่า เป็นตัวละครส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวละครที่ท่านน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็น่าจะชอบกันงั้นก็มาดูดีกว่ามามีใครบ้างปะ กาโมเกมการกลับมาของกาโมเกมครับผมนะ จากนี้อาจจะมาบ่อยใครจะรู้ว่าผมนะก็อย่างที่บอกครับผมนะใครที่อยากจะดูโปรเจกต์ไหนก็ทิ้งได้ออกคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับว่าอยากจะเอาเรื่องไหนมาสู้กัน แต่ตอนนี้มาดู Undertale ดีกว่าครับผมนะนี่และนี่ก็คือโฉมหน้าหน้าตาของแต่ละทีมครับผมนะ โดยทีมแรกฟลิกและคาร่าก็คือทีมตัวละครหลักของเรานั่นเองครับผมนะคงไม่ต้องตัดอะไรมากส่วนทีมที่2 Sans และ Papyrus สองพี่น้องโปกฮาผมนะแต่ถ้าใครได้ดู Undertale ทั้ง2เส้นทางไม่ว่าจะเป็น Genocide หรือว่า Pacific แล้วจะรู้ครับว่า Sans นี่เป็นตัวละครที่ ตัวเต็งมากๆครับผมนะและผมบอกเลยว่า Sans เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่อง Undertale ครับผมนะเพราะความลึกลับของมันที่เราหาคำตอบไม่ได้หมดแม้จะเล่นเกมจบทั้งสองทางแล้วนะแล้วก็ความเก่งที่ อาจจะเรียกว่าเก่งที่สุดในเกมก็ว่าได้ครับผมและก็ Papyrus ค่อนข้างจะเป็นน้องชายที่ค่อนข้างเท่เหมือนกันก็น่าสนใจทีมที่3อันไดและ Alphys ครับผมนะทีมสองสาวยูริที่น่ารักครับผมนะสองคนนี้เขาเป็นยูริกันเว้ยผมดูแล้วก็โอเคและอันไดก็เป็นนักรบที่เก่งครับผมทีมที่4แอสกอร์และทอเรียลคิงและควีนแห่งอาณาจักรโลกใต้ดินนะผมนะ สองคนนี้ ถ้าทางจะมาเหมือนกัน และทีมที่5ฟลาวี่และแอสเรียว สองคนนี้เกี่ยวข้องกันยังไงผมไม่ spoil กันแล้วกัน <laughs> โอเค ทีมที่6เมตาตอนและเมตาตอน EX ครับผมนะเมตาตอนมาทั้ง2ร่างแล้วทั้งร่างที่เป็นแบบกล่องและร่างที่ออกมาแล้วอ๋อ ทีมที่7เลสเตอร์ด็อกและก็เกรเตอร์ด็อกทีมหมาคอยาวและหมาคอเล็กหมาหัวเล็ก <laughs> ทีมนี้อาจจะเข้ากันได้แปลกๆทีมที่8ด็อกเอมี่ด็อกแอคเกรซ่าด็อกอาเลซ่าด็อกเอมี่และด็อกอาเลซ่าสองผัวเมียหมาครับผมนะมาด้วยกันเหมือนกันทีมที่9ร้อยกาด1ร้อยกาด2อันนี้ถ้าเกิดคู่อันไดและ Alphys คือยูริสองตัวนี้คือยาโอยครับผมนะ <laughs> แม่งคู่กันได้ดีมากเลยนะ <laughs> โอเคทีมที่10มัฟเฟตและแอสเรียลดรีเมอร์ครับผมนะไม่รู้ว่าสองคนนี้มาอยู่ทีมเดียวกันได้ยังไงเอาเป็นว่าให้มันอยู่ไปแล้วกัน <laughs> พอดีทีมมันขาดเนี่ยอะไรอย่างนี้แต่ผมชอบมัฟเฟตเป็นตัวละครที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเพลงของมันนะ สำหรับมัฟเฟตผมชอบเพลงมันแทบจะที่สุดในเกมเลยนะเพราะว่าเพลงมันเป็นอะไรที่ตื้อดื้อดีอ่ะผมชอบเพลง Spider Dance ของมัฟเฟตอ่ะมันอะไรนะ ขอเชิญมารวมเต้นรำแต่ Spider Dance Spider Dance Spider Dance เอามาแล้วพวกเราทุกคนเอา clap your hand clap your hand clap your hand นี่ผมชอบเพลงแม่งตึงมากเลยอยากจะเจอมันเร็วๆเหมือนกันนะในโปรเจกต์ของผมถ้าเจอได้คงจะได้โจ๊กกับเพลงมันเป็นเพลงที่ผมชอบแทบจะที่สุดในเกมนะเพลงของมัฟเฟตนะ แล้วก็ทีมที่11กับผมนะเป็นอันไดร่าง Legendary Hero และก็นี่เมตาตอนร่างฮีโร่เหมือนกันนะผมนะสองคนนี้จะโผล่มาเมื่อคุณเล่น Genocide ครับผมนะเป็น2ตัวละครฮีโร่ที่ อันได Legendary Hero คงไม่ต้องพูดถึงครับความแกร่งมันมาแน่นอนแล้วก็เมตาตอนนีโอ ซึ่งไปดูเอาเอง <laughs> นะทีมที่12ก็คือทีม2ตัวละครมัสคอตประจำเกมนี้ครับผมนะทั้งเทมมี่แล้วก็หมา Annoying Dog กับหมาที่น่ารำคาญนะไออันนี้ Annoying Dog นี่โผล่ใน Facebook แทบจะบ่อยครั้งครับผมนะส่วนเทมมี่ก็เป็นอะไรที่น่ารักเหมือนกัน โอเคแล้วเมื่อเห็นแต่ละทีมหมดแล้วเราก็มาดูซิว่าใครจะเป็น monster ปีศาจอันดับหนึ่งโลก Undertale ผมนะตัดสินกันสักทีจะเป็นตัวละครที่ท่านชอบหรือเปล่าเอาใจช่วยตัวละครที่ท่านชอบได้งั้นก็อย่าเสียเวลามาเริ่มกันเลย มา เปิดมาแล้วผมนะ และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นอ๋อเสียงหวูดดังขึ้น อันไดวิ่งออกจากคาดูคอเปียอันไดไปแล้วครับผมนะบรรยากาศหนึ่งโหบรรยากาศหนึ่งมาถึงก็ปาระเบิดขวดใส่ฟลิกครับผมนะติดไฟเลยโหไม่รู้ฟลิกตายเปล่าครับผมนะเวรกรรม คาร่าหยิบไหที่เต็มไปด้วยเหยื่อตกปลาในระหว่างที่ Papyrus กำลังหยิบเครื่องมือตกปลาอยู่อ๋อคือคาร่าหยิบไหที่เต็มไปด้วยเหยื่อตกปลาส่วน Papyrus หยิบเบ็ดตกปลาครับผมนะ ไปด้วยกันได้ <laughs> เมตาตอนหยิบที่รักษาพยาบาลแล้ววิ่งไปโอเค อันได Legend Hero วิ่งไปเหมือนกันนะผมนะวิ่งไปพร้อมกับอันไดตัวจริง <laughs> Alphys วิ่งไปโอเคทอเรียลก็วิ่งไปเมตาตอน EX เจอธนูเจอลูกธนูแล้วก็เจออุปกรณ์ต่างๆโอ้เมตาตอนได้อุปกรณ์ฆ่ามาครับผมนะเลยกาด2ฆ่าเทมมี่ จากเอาเสบียงเขาโอ้โห แล้วการซ้อมมันนี้ฆ่าเทมมี่อยู่ตัวละครมันคอสุดน่ารักตายตั้งแต่แรกแล้วผมนั้นเพราะความน่ารักหรือเปล่าเลยเอาไม่อยู่ครับผมนะ โดนชิงเสบียงจากระยะกาศ2แล้วก็ตายด้วยเลยเวรกรรมแม้แต่ตอนนีโอวิ่งไปฟลาเวอร์หยิบอาหารมาให้ได้ฟลาวี่ฟลาวี่จะฟลาเวอร์ทวีฟลาวี่ หยิบอาหารให้ได้มากที่สุดที่ทำได้โอเคด็อกอาเลซ่าวิ่งไปจาก cornucopia แอสเรียลดรีเมอร์ทำให้เกรเตอร์ด็อกหนี ทำตัวแล้วก็หนีเข้าไปที่ cornucopia หนีออกไปจาก cornucopia โอเค มัฟเฟต ได้ใส่มาคู่หนึ่งใส่นี่อะไรอ่ะอาวุธป่ะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น แฟนหัก จมูกของแอสกอร์ เพื่อจะแย่งตะกร้าของขนมปังมาโหแซนโคตรโหดครับ หักจมูกของแอสกอร์กูแซนกูโหดมากของจริงของจริงแซน เลสเตอร์ด็อกหยิบหอก ที่อยู่ข้างใน cornucopia ไป โหเลสเตอร์ด็อกมีดาบจะเอาหอกไปอีกโอเคนะแอสเรียวิ่งออกจาก cornucopia ด็อกเอมี่วิ่งออกจาก cornucopia แอนอยอิงด็อกได้ใส่มาคู่หนึ่งนี่คนหนึ่งก็ได้ใส่มา โอเคครับผมนะโหมาถึงก็เล่นกันแล้วผมนะ มันก็มาเริ่มจากวันที่1กันเลยครับผมระยะกาศ1ขอร้องระยะกาศ2ให้ฆ่าเขา แล้วก็ระยะกาศ2ก็โอเคเลยฆ่าระยะกาศ1เอ้า ไอ้สองคนนี้มันควรจะเป็นคู่ยาโอยกันปรากฏว่าระยะกาศ1บอกทนไม่ไหว ทีรักฆ่ากูหน่อยระยะกาศ2ออกกูจัดให้อะโอ้โหระยะกาศ1ตายเลยเวรกรรม <laughs> เกรเตอร์ด็อกเห็นควันอยู่จากเที่ยงหาตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปตรวจสอบโอเค อันไดลีเจนฮีโร่ได้ยินแซและเมตาตอน EX คุยกันอยู่ในที่ห่างอ้าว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 ของนี้คุยอะไรกันนะผมนะ แอดเรียลดรีเมอร์ได้ยินเมตาตอนและแอสกอร์คุยกันระยะห่างอ๋อตอนนี้ก็คุยกันดีเกรนกรรม ดาวเอมี่ พยายามที่จะจับปลาด้วยสากง่ามและได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะผมนะ แอดเรียลแอบได้ยินเลสเตอร์ด็อกกับแอนนอยอิงด็อก <laughs> หมาเลสเตอร์ด็อกกับหมาน่ารำคาญหมาคอยาวคุยกันนะผมเวรกรรม ทำไมแต่ละคนไม่ชอบคุยกันจังวะแต่ละคนไม่จับกลุ่มคุยกันเยอะมากฟลาวี่โจมตีด็อกอาเลซ่าแต่ว่าเธอหนีไปได้โอ้ฟลาวี่มาโหดครับ Papyrus หยิบดอกไม้ น่ารักสมกับเป็นเองดีนะ <laughs> คาร่าอาจได้ยินเมตาตอนนีโอและ Alphys คุยกันจากที่ห่างโหสองคนนี้ผู้สร้างกับคนโดนสร้างไงคุยกันได้ อันดาและทอเรียวแยกกันไปหาเสบียงโอเค มัฟเฟตตายจาก dysentery เอ้ามัฟเฟตตายจากโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ เวรกรรมใส่แดกชาเยอะไปหน่อย <laughs> มัฟเฟตกูตายโอเวรกรรม ตายแต่เนิ่นๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับผมนะ ปืนใหญ่ยิงไป4ครั้งครับผมนะคนที่ตายในเช้าวันแรกเลยครับมีฟลิกมีเทมมี่มีระยะกาศหนึ่งแล้วมัฟเฟตโอ้ย แต่ไม่นึกว่าฟลิกจะตายตั้งแต่แรกอย่างตอนนี้ครับผมนะ ตัวละคร <laughs> หลักตายตั้งแต่แรกเลยนะเวรกรรม งั้นก็ไปต่อครับที่คืนที่1นะเมตาตอน EX รักษาแผลของเขา Undyne Legend Hero ไม่สามารถที่จะจุดไฟได้แล้วก็นอนโดยที่ไม่อุ่นเลย อันไดมันก็ไม่ชอบอะไรร้อนๆหรือปะ ระยะกาศ2เริ่มจะเป็นบ้าไปแล้วเกรเตอร์ด็อก ทำเพลงเล่น คาร่าเห็นไฟแต่ว่าซ่อนตัวอยู่เลสเตอร์ด็อกและโทเรียลเอ้า เลสเตอร์ด็อกและโทเรียลขู่ว่าจะฆ่าตัวตายกันทั้งคู่แต่ว่าเขาทำพลาดและก็ตายกันจริงๆอ๋อตอนแรกคือขู่กันว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายด้วยแต่ปรากฏว่าแม่งขู่กันพลาดแล้วก็ตายกันจริงๆ <laughs> เวรกรรมเลสเตอร์ด็อกกับทอเรียลเวนตายไปแล้วทอเรียลกรรมบราวี่ปีนต้นไม้ขึ้นไปนอนครับดอกไม้ปีนต้นไม้ขึ้นไปนอนนะผมนะ <laughs> แหละดูแปลกก็เนี่ย แต่และแอดเรียลดรีเมอร์คุยกัน คุยกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คุยถึงเรื่องคนที่มีชีวิตอยู่แซนกับแอดเรียลดรีเมอร์สองคนนี้ไม่ธรรมดาผมนะ สองคนนี้เรียกว่าเก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้พวกนี้ <laughs> Alphys พยายามจะจุดไฟแต่ว่าไม่สำเร็จ เก่งวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เก่งการจุดไฟ Annoying Dog และอันไดกอดกันเพื่อสร้างความอบอุ่นอันไดก็น่ารักนะกอดหมา <laughs> แอดเรียลเมตาทอนวิ่งไปเจอกันตัดสินใจว่าจะ สันติภาพในคืนนี้โอเค แอสกอร์ล้มด็อกอาเลซ่าในการต่อสู้แต่ว่าไว้ชีวิตเธออ๋อโอเค เมตาตอนนีโอขอร้องให้ด็อกเอมี่ฆ่าเขาแต่ว่าด็อกเอมี่ไม่ทำเมตาตอนนีโอเลยมีชีวิตอยู่ Papyrus พยายามที่จะร้องเพลงให้ตัวเองหลับ <laughs> สมเป็น Papyrus นะ Papyrus นี่ชิลมากเลยยังไม่ฆ่าใครเลย Papyrus นี่เข้า character มากเลยผมชอบเลย Sans ก็โหดไปก็ถูกแล้ว Annoying Dog เจอแม่น้ำแอสกอร์ตกปลาอันไดเลเจนฮีโร่ตาม stalk ด็อกเอมี่เอาแล้วฟลาวี่แอสเรียล สองคนนี้มาอยู่ด้วยกันได้วะ <laughs> เมตาทอน ทำสำเร็จในการแอบลอบฆ่าด็อกอาเลซ่าอันไดและเมตาทอนนีโอฟลาวี่แอสเรียลเมตาทอนสามคนนี้ร่วมมือกันฆ่าด็อกอาเลซ่าอันไดและเมตาทอนนีโอโหเวนกรรม โหสามคนนี้แม่งโหดจริงนะผมนะฆ่าสามสุดยอดได้ไอคนนี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันไดกับเมตาทอนอุ้ยตายแล้วอันไดเวเดอร์ตายแอบเชียร์อันไดผมก็ชอบนะกำ แอดเรียลดรีเมอร์ตกลงไปในแม่น้ำน้ำแข็งแล้วก็จมไปเลยอ้าวแอดเรียลดรีเมอร์หมดจะไปก็ไป <laughs> ดื้อๆเลยเนาะ คาร่าขอร้องให้เมตาทอนเอ็กฆ่าเธอเขาปฏิเสธคาร่ามีชีวิตอยู่คาร่านี่ก็แอบซ่อนความโหดเอาไว้ครับ <laughs> แซน Papyrus และเกรเตอร์ด็อกไปล่า คนอื่นไปแซนกับ Papyrus ไปด้วยกันเนี่ยโอเค Alphys ได้ขวานจากมอนสเตอร์ปริศนา รอยกาศ2เจอควันจากที่ไกลแต่ว่าไม่เข้าไปสำรวจโอเคครับผมวันที่2มีใครตายมาแล้วเนี่ยยิงไป6นัดแล้ววันนี้นะเลสเตอร์ด็อกตายโทเรียลตายด็อกอาเลซ่าตายอันไดตายเบตาทอนดีโอแล้วก็แอดเรียลดรีเมอร์ เพราะว่า ตัวละครใน Undertale เป็นตัวละครที่หลายท่านจะชอบแทบจะทุกตัวไม่ค่อยจะมีตัวไหนที่ไม่ชอบไงพอมีตัวละครอะไรตายไปนิดหน่อยก็รู้สึกตกใจเหมือนกันด้วย ใครจะชนะวะโหแม่งยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่มา คือที่2เมทัทอนฟลาวี่คาร่าเกรตด็อกและแอดเรียว แอบตามแล้วก็ฆ่าเมทัทอน EX โห5คนนี้ ลุมไปฆ่าเมทัทอน EX คนเดียวต้องใช้ถึง5คนในการฆ่าเมทัทอนนะแต่ว่าเมทัทอน EX ก็ตายแล้วผมนะที่สำคัญคือเมทัทอนร่างแรกเสือมาลุมฆ่าร่าง2ด้วยเนี่ยประเด็น <laughs> แม่งดูเสื่อมมาก Alphys คิดถึงบ้านขึ้นมาน้ำตาก็ไหลแอนนอยอิงด็อกและ Sans คุยกันเกี่ยวกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ Sans มาไกลเว้ยแล้วเอมี่อันไดเลเจนด์ฮีโร่ Papyrus และแอสกอร์คุยกันเกี่ยวกับเรื่องผี Papyrus นี่ชวนคนอื่นเขาเฮลไปเรื่อยเลยเนาะ <laughs> ชิลดีเนาะบรรยากาศ2ร้องขอความช่วยเหลือจากใครเอาเวรกรรม โอเคมาที่2ไปตอนนี้เข้าวันที่3ผมนะฟลาวี่ตกปลา <laughs> ฟลาวี่ฟิชเชต <laughs> นะเมทัทอนตามสต็อกด็อกเอมี่เอาแล้วแอสเรียวสร้างกระท่อมข้างไปคาร่าและเกรเตอร์ด็อกร่วมมือกันเพื่อที่จะจับ Papyrus กดน้ำโอ้ย Papyrus ไปแล้วโอ้นะ คาร่า ร่วมมือกับเกรเตอร์ด็อกคาร่า มึงบังอาจจับ Papyrus กดน้ำแบบมึงโดน Sans แน่ครับโอ้ไม่โคตรตามในเรื่องอ่ะคาร่ามึงฆ่า Papyrus ใช่ไหมถึงจะร่วมมือเกรเตอร์ด็อกด้วยก็เหอะมึงโดน Sans แน่ก็บอกเลยผมนะ Sans คิดถึงบ้านอ้าวเวรกรรม <laughs> น้องมึงตายไปคิดถึงบ้านนะ Sans อันไดเจนฮีโร่ สะสมผลไม้จากต้นไม้โอเค Alphys และ Annoying Dog ไปล่าคนอื่นโห <laughs> Annoying Dog ไปล่าคนอื่นนะดูหน้าไหม <laughs> แอสกอร์หยิบดอกไม้เฮ้ยเข้านะแอสกอร์ชอบดอกไม้แล้วแอสกอร์หยิบดอกไม้แล้วโอเคบรรยากาศ2ก็พยายามที่จะใช้สามงามจับปลาพยายามต่อไป วันที่3ครับผมนะโหยิงไป Papyrus ตายกับเมตาตอน EX ครับผมนะ Papyrus ไปแล้วหนึ่งในตัวละครที่หลายท่านคงชอบน่าดู จะเหลือใครละคราวนี้ผมนะคืนที่3มาแล้วผมนะแอดเรียวรวบรวม อาหารสดจากบุคคลปริศนาบริการ2รักษาแผลตัวเองแอนนอยอิงด็อกเริ่มบ้าคาร่า ก่อแคมป์ขึ้นตอนมืดฟลาวี่ตั้งกับดักและฆ่าแอสกอร์แม่งโคตรเป๊ะกับเนื้อเรื่องเลยครับผมนะ <laughs> ไม่ว่าจะคุณจะมาเส้นทางไหนฟลาวี่จะเป็นคนฆ่าแอสกอร์ครับที่หมาย spoil บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ฟลาวี่วางกับดักและฆ่าแอสกอร์กับดักของฟลาวี่ก็คือการที่จะให้ตัวละครเรา ไปทำให้แอสกอร์บาดเจ็บก่อนบ้างไม่โคตรตรงในเรื่องอ่ะเนี่ยชอบอ่ะ แต่และเมตาทอนจับมือกัน เอ้ยแต่สองคนนี้อาจจะเข้ากันได้นะเพราะว่า Sans ชอบเล่าตลกมุกเปิดส่วนเมตาตอนก็ชอบจัดรายการอาจจะคุยกันอะไรกันสนุกสนาน <laughs> นะ เกรเตอร์ด็อกมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ด็อกเอมี่ทำลายเสบียงของ Alphys ในขณะที่เขาหลับอยู่กัม อันไดลีเจนฮีโร่จุดไฟได้สบายใช่ไหมสมแล้วที่เป็นอันเฮ้ยอันไดตายแต่ยังมีอีลีเจนฮีโร่อยู่ครับไม่เป็นไร อันไดลีเจนฮีโร่และเมตาตอนไปล่าคนอื่นโอเคแต่และเราจะกัด2อ้าว ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายและสุดท้ายพลาดและตายคู่เวรกรรมเว้ย Sans ไปแล้วครับผมทุกท่านนะโอ้แล้วขู่จะฆ่าตัวตายกับเราจะกัด2ตายใครไม่ตายมาตายกับเราจะกัด2 เวรกรรม Sans โอ้ตัวละครที่ผมชอบไปซะแล้วจะเหลือใครในทีนี้ <laughs> เวรกรรมแอดเรียวและฟลาวี่แยกกันไปหาโหสองคนนี้อยู่ทีมเดียวกันมาตั้งแต่ตอนแรกครับผมนะแยกกันไปหาเสบียงยังอยู่กันได้ดี Annoying Dog ดึงดูดความสนใจคาร่าแล้วก็วิ่งหนีไปเอาตัวรอดไปได้จากคาร่าคาร่านี่ก็ตัวเต็งนะเนี่ย ฉันจะบอกว่ามันอาจจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมจริงๆก็ได้ผมนะคาร่าเนี่ยถ้าใครที่เคยเล่น Genocide จะรู้ <laughs> Alphys แอบได้ยินด็อกเอมี่เกรเตอร์ด็อกคุยกันห่างๆแต่ Sans ไปแล้วครับผมนะในวันที่4แอสกอร์ Sans แล้วก็ระยะกาศ2ไปหมดแล้วครับผมคืนที่4อันไดเจนฮีโร่กับ Alphys เจอกันและตัดสินใจจะหย่าศึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเราซีกันเฮ้ยพวกเรายูริกันนะเว้ยห้ามตีกันโอเคเปล่าโอเคหย่าศึกคืนนี้แล้วก็ไปนอนด้วยกันไหม <laughs> ทุยโอเคนะ คาร่าขอร้องให้ด็อกเอมี่ฆ่าเธอเขาปฏิเสธคาร่ามีชีวิตอยู่คาร่าเนี่ยนะขอร้องให้ใครฆ่ามัน อาจจะรู้สึกผิดก็ได้ <laughs> โอเคแอดเรียวแล้วความช่วยเหลือ Annoying Dog รักษาแผลตัวเองฟลาวี่จุดไฟแต่ไม่ติดมึงเป็นดอกไม้มันก็ไหม้มึงหรอก <laughs> เกรเตอร์ด็อก ตีหัวเมตาทอน2ครั้งด้วยคาถาโอ้โหเกรเตอร์ด็อกก็มาแรงครับเมตาทอน ตัวเป็นเหล็กแต่โดนตีหัวตายสมนะ <laughs> เวรกรรม ถึงงานเลี้ยงครับผมนะตอนนี้ก็จะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นที่คอนโดคอเปียคาร่าฟลาวี่เกรเตอร์ด็อกและด็อกเอมี่ รวมทีมกันเพื่อไปรวบรวมเสบียงอาหารและอาวุธ สี่คนนี้รวมทีมกันแล้วก็เก็บอาวุธจากงานเลี้ยงได้หมด Annoying Dog Alphys แอบตามและฆ่า Undying Legendary Hero Alphys ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยมึงควรจะเป็นแฟนกับ <laughs> อันไดไม่ใช่เหรอแต่มึงเสือกร่วมมือกับหมา <laughs> แล้วก็ฆ่าอันไดเนี่ยนะ ร่าง Legendary Hero ด้วยส่วนแอดเรียวตายจากการติดเชื้ออีกเวรกรรมโอ้โห จะเหลือใครวะเนี่ย โหแต่ว่าถ้างั้นตอนนี้คนที่เป็นไปได้ที่สุดก็น่าจะเป็นคาร่าเท่านั้นแหละมั้งเนี่ย โอเคครับผมนะเริ่มวันที่5คาร่าเห็นควันจากที่ไกลๆแต่ตัดสินใจจะไม่เข้าไปสำรวจ Annoying Dog วิ่งหนีจาก Dog Amy โอเคฟลาวี่และ Greater Dog แยกกันไปหาเสบียง Alphys คิดถึงบ้านแต่จากที่ฆ่าอันไดใช่ไหมแสบ <laughs> มาถึงอีเวนต์ของ arena มันมีลาวาขึ้นมาที่ตรงกลางของ arena สนามต่อสู้กันนะผมนะมาเกิดอะไรขึ้น คาร่า สะดุด ตกลงไป อ๋อคาร่าสะดุดไปโดนฟลาวี่ตกลงไปในลาวาเธอจับเขาแล้วก็ดึงเขาลงไปด้วยกับเธอเอ้า คือคาร่าสะดุดจะตกไปในลาวาแต่ว่าจับฟลาวี่ไว้แล้วก็ดึงเธอไปด้วยกันปรากฏว่าคาร่ากับฟลาวี่ก็ตกลาวาไปหมดเลย กำ ด็อกเอมี่ ผลัก Annoying Dog ตกลาวาเอ้า Annoying Dog ก็ไปแล้ว Alphys รอด Greater Dog ขาดใจตาย อ้าวหายใจไม่ออกตายเวรกรรม ผมจะเหลือใครวะเนี่ยตอนนี้ ตายห่ากันพาเลยอ่ะ โอ้ยิงไป7กระสุนครับผมนะในวันที่5มันมีอีเวนต์แล้วก็มีงานเลี้ยงด้วยไง มันก็ตายทั้งในงานเลี้ยงและอีเวนต์กันบาเลยเมตาทอนตาย อันไดตาย แอดเรียว คาร่า ฟลาวี่ แอนอยอิงด็อก แล้วก็เกรเตอร์ด็อก จะเหลือใครวะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวผู้รอดชีวิตอยู่2คนครับผมในคืนที่5 Alphys แทงด็อกเอมี่ ตายด้วยไซ ปรากฏว่าผู้ชนะของ Undertale คือ Alphys ใครเลยจะไปคาดคิดกับผมนะว่า Alphys มันสมองของเรื่องจะเป็นผู้ชนะผมนะหลังจากที่ฆ่าแฟนตัวเองอันไดแล้วก็กลายเป็นผู้อยู่เหนือสูงสุดในเรื่อง Undertale แต่เอาจริงๆก็ต้องให้เครดิตเขานะเพราะ Alphys นี่เป็นผู้สร้างหลายๆเรื่องเลยนะว่าจะเป็นสร้างเมตาทอนหรือว่าสร้างตัวละครสร้าง monster ปีศาจพวกผสมพวกโคลนพวกอะไรที่น่าหยะแหยงอ่ะแล้วก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นคนที่สร้างฟาวีด้วยป่ะถ้าผมจำไม่ผิด Alphys ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆเรื่องเรื่อง Undertale เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่แนะนำอนิเมะให้อันไดโอ้โหแต่ไม่นึกว่า Alphys จะชนะจริงๆเนี่ยสิ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับกาโมเกมครั้งที่9นะผู้ชนะ Alphys ใครจะไปคาดคิดให้ผมนะก็ถ้าใครอยากจะดูโปรเจกต์อะไรก็ทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะแต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง ขอเชิญมาร่วมเต้นรำเต้น Spider Dance Spider Dance Spider Dance เอามาแล้วพวกเราทุกคนเอา clap your hand clap your hand